แล้วมาสเปรย์มาแบบพลาดไปนี่สแกลลี่เก็บวิญญาไปได้แล้วไหวมาพิจากสแกลลี่สเปรย์มาจุ่ม้งัดธีรพงษ์งัดไปเลยครับ
สเก โอ ธีรพงษ์เดินมาเบรกแตกเลยฮะเมื่อกี้
เฮดฮันเตอร์ครับผมธีรพงษ์เทรดไปมาตี้ได้ธีรพงษ์ได้เช่นกัน
แล้วเหลือสามต่อสองอย่างนี้แม่ธีรพงศ์ครับเล่นอยู่หลังบีแม็กเหมือนกันครับธีรพงศ์ครับพีกออกมาก่อนธีรพงศ์เก็บบัตเตอร์ฟลายไปเหลือคนเดียวกับวินเดียวเอ็ดวางเป้ารอไว้ล่ากมาก่อนอภิญญาเอาหนึ่งแล้วบัจเจตี้ไปกับอารอนฟิลมาได้เหลือกล้องกระเรสคนเดียวแล้วเรียบร้อยคิรัวเก็บกล้องกระเรส
โอ้ ฝืนฝืนมาทะลุสโลออกมาแล้วได้หนึ่งแล้วโดนแฟดไปแล้วได้หนึ่งแล้วเรียบร้อยได้สองเลยครับโอ้
โอ้โห โอ้โห เห็นปืน
โอ้เดนแล้วเดนเก็บสามไปแต่ไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ยแล้วเปิดโรลทันเดอร์มาตัวนี้แล้วเซิร์ฟครับเก็บคิวโรไปได้แล้วซ้ายเหมือนรู้ด้วย
เอา แล้วอย่างนี้เซิร์ฟจะเอาได้เซิร์ฟจะเอาได้และเรียบร้อยท่านผู้ชมเอ้ยเวลาไม่ทันเซิร์ฟเก็บสี่คอมโบดักทางเข้าสเปรย์พีไฟสกลิตตัดหนึ่งสกลิต
โอ้ โอ้ ใจนิดนึง มังมังเข้าหัวไปสองกระบา
ครูเขาเก็บมาเจสซี่กับธีรพงศ์แต่โดนยิงหลังอภิยาไปสองอภิยาไป
อ้าว อ้าว อ้าว
ติดร้อย
เน้นเน้น มุมมันไม่ค่อยดีธีรพงษ์เก็บสี่ไปเอ้ยเก็บสามแล้วครับตรงนี้เซิร์ฟเก็บสามคือเหมือนกันแล้วเขากู้แบบนี้เรียบร้อย
เอา เรียบร้อยครับเซิร์ฟครับ อภิญญา เขาล้อมจับหมดแล้วฮะ นั่นนะนั่นนะ
อย่าบอกนะ
อืมอภิญญาบอก ส่งแฟนสวยเพื่อน ข่าวกันเองฮะเดี๋ยวจะโดนฟันซะเองครับ